สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอแล็บจับโป๊ะรูปเก่าใหม่ใบไม้แห้งอยู่ครบไม่มีหล่น หมอแล็บแพนด้าโพสต์ภาพยืนยันปัจจุบันขึงลวดหนามกับอดีตมีคนเดินข้ามช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยกัมพูชาตอกย้ำเพิ่งถ่ายเมื่อสองวันก่อนเหตุใบไม้แห้งยังอยู่ครบไม่มีหล่นสักใบขอบคุณหน่วยงานสอดส่องช่องทางธรรมชาติหลังจากนี้ไม่ขอยุ่งอีกแล้วจากกรณีทนพ.ภูมิภาคเดชหัสดินเจ้าของเพจหมอแล็บแพนด้าโพสต์ภาพชาวกัมพูชาเดินเท้าข้ามไปมาบนฝายกระสอบทรายที่กั้นคลองชายแดนหลังตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพร้อมฝากบอกเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องตรวจตราดูช่องทางธรรมชาติจุดนี้ด้วยทำเอาชาวเน็ตต่างพากันแชร์พร้อมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อมา เฟซบุ๊ก แฟนเพจข่าวจันทบุรีโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าวที่มีการขึงลวดหนามเรียบร้อยแล้วพร้อมยืนยันว่าภาพที่หมอแล็บโพสต์ไปนั้นเป็นภาพเก่าสมัยเพิ่งประกาศปิดด่านแล้วอนุโลมให้ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาข้ามมาซื้อของได้ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมทนพ.ภูมิภาคเดชหัสดินเจ้าของเพจหมอแล็บแพนด้าโพสต์ภาพบริเวณช่องทางธรรมชาติดังกล่าวสองภาพเป็นการเปรียบเทียบระหว่างภาพของตัวเองที่โพสต์ลงไปในโพสต์ตอนแรกกับภาพปัจจุบันที่มีการขึงลวดหนามหีบเพลงปิดกั้นทางข้ามเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งใส่สีแดงวงไว้ที่ใบไม้ที่มีทั้งใบไม้แห้งและกิ่งไม้สดที่ยังคงอยู่ในลักษณะเหมือนกันทั้งสองภาพเป็นการยืนยันนอกจากนี้ทนพ.ภูมิภาคยังระบุข้อความอีกว่าขอบพระคุณท่านที่ใจดีถ่ายภาพปัจจุบันมาให้นะครับซึ่งมันยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าภาพที่ผมให้คนไปถ่ายเพิ่งถ่ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมาจริงๆเพราะใบไม้แห้งยังไม่หล่นเลยฮ่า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 อยู่ครบทุกใบขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันสอดส่องดูแลช่องทางธรรมชาติด้วยนะครับส่วนใครจะเข้าจะออกก็คงไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกแล้วขออยู่เบื้องหลังหน่วยงานด่านหน้าที่ตะลุยตรวจโควิดเชิงรุกดีกว่าครับยิ่งตรวจเจอมากยิ่งปลอดภัยมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ